อยากเห็นอยากหยุดไซ อย่ามี หยุดนิ่งสนิทให้ดีจึงได้ หากอยากสักล้านปี นั่งเมื่อยเที่ยวนา หยุดอย่างเดียว นิ่งไว้ ไม่ช้าทำใส สวัสดีค่ะ พบกับรายการ dou for you รายการที่นำเสนอเนื้อหาสาระรายวิชารวมทั้งข่าวกิจกรรมต่างๆ ของทางมหาวิทยาลัย ในช่วงเข้าพรรษาแบบนี้บรรยากาศเหมาะสมต่อการปฏิบัติธรรมมากๆเลยนะคะ พุทธบุตรท่านจำพรรษาในวัดวาอาราม เราในฐานะเป็นโยมก็สามารถจำพรรษาได้ โดยหมั่นกำหนดจิตเข้าที่ศูนย์กลางกาย เพราะคนเรามีพระอยู่ในตัวทุกท่านอยู่แล้วหมั่นตรึกนึกถึงพระทุกอริยบท ไม่ว่าจะเป็นการนอน การนั่ง การยืน หรือแม้กระทั่งการเดิน ข้างนอกเคลื่อนไหว แต่ข้างในหยุดนิ่งค่ะ หากทำได้ตลอดต่อเนื่องในช่วงเข้าพรรษานี้ก็จะเป็นพรรษาในการเข้าถึงธรรมของทุกท่านค่ะ เพื่อให้นักศึกษาทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมในช่วงเข้าพรรษานี้ทางมหาวิทยาลัย จึงได้จัดโครงการปฏิบัติธรรม Meditation for relexing your mind โดยจัดขึ้นเป็นรุ่นที่สอง ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ แม้จะเป็นเวลาสั้นๆของการปฏิบัติธรรม แต่ทีมงานทุกท่าน ก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะต้องการให้ผู้ร่วมเข้าปฏิบัติธรรมทุกท่าน มีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี เพื่อน้อมบุญนี้ถวายแด่ พระเดชพระคุณ พระเทพยานมหามุนี ผู้เป็นครูบาอาจารย์ในการสั่งสอนให้ลูกๆทุกคนรักในการประพฤติปฏิบัติธรรมค่ะ บรรยากาศวันแรกหลังจากเดินทางมาถึงเพชรเจ็ดสาวน้อยรีสอร์ท นักศึกษาทุกท่านก็ได้อิ่มอร่อย ร่วมกันก่อนที่จะมาสมาทานศีลแปด รับฟังธรรมะเรื่องการปรับกายปรับใจจากพระอาจารย์วิษณุ อคฺคทีโป ซึ่งเป็นเนื้อหาจากรายวิชาสมาธิสอง ก่อนจะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมในช่วงบ่าย
ย่อยได้มากขึ้น ในการนึกนิมิตนะ นึกนิมิตตามที่เราได้ศึกษามา นิมิตก็มีอยู่ บริกรรมนิมิต อุคคหนิมิต แล้วก็ปฏิภาคนิมิต บริกรรมนิมิตคือการนึกเบื้องต้น ก็จะมีภาพและเสียง ให้เราฝึกนึกในเบื้องต้น ในเบื้องต้นถ้าเราเห็นองค์พระบ่อยๆ เห็นดวงแก้วบ่อยๆ เวลาเราหลับตาเราก็จะสามารถนึกเห็น ลืมตาเห็น หลับตาก็เห็น เห็นเลือนเลือนลางรางเนี่ยก็เป็นการเป็นระดับของบริกรรมนิมิต แต่ถ้าเห็นจนติดตาติดใจก็เป็นอุคคหนิมิต
เช้าวันที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เริ่มต้นด้วยเช้าวันใหม่อันสดใส ด้วยการทำวัดเช้า ออกกำลังกาย อิ่มอร่อยในตอนเช้า และปฏิบัติธรรมด้วยกันในรอบบ่าย และในวันนี้นักศึกษาทุกท่านก็ได้ร่วมแสดงความยินดีกับผู้ที่มีบุญที่ได้ลงมาเกิดสร้างบารมี ด้วยการมอบดอกไม้ และอวยพรวันเกิด บรรยากาศอบอวลไปด้วยความปลื้มปิติใจ ทั้งผู้ให้และผู้รับ หลังจากนั้นได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน เพื่อเป็นเครื่องตรึกระลึกนึกถึงบุญในภาคค่ำหลังจากทำวัดเย็นเสร็จ นักศึกษาทุกท่านก็ได้ร่วมกันจุดเทียนรวมใจ เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนที่จะหลับในอู่ทะเลบุญ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันสิ้นสุดโครงการปฏิบัติธรรมนักศึกษาทุกท่านได้ร่วมกันสั่งสมบุญ สร้างมหาทานบารมีด้วยการตักบาตรแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ ร่วมถวายกองทุน สิบ ปี dou บูชาธรรมพระอาจารย์ และรับฟังโอวาทอันทรงคุณค่า จากพระอาจารย์ พระมหาด็อกเตอร์ชัยฟ้า ธัญกุโล ก่อนจะเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ พร้อมกับนำธรรมะใสๆไปฝากคนที่บ้านค่ะ
สวัสดีค่ะ ป้าชื่อป้าชูจิตวรรณสิรินะคะ อายุป้าก็หกสิบเก้าแล้วค่ะ เริ่มเรียนด้วยความอยากรู้ว่าสวรรค์นรกเขาเป็นยังไง ก็เลยเริ่มเรียนด้วยจักรวาล แล้วก็ปรโลก ขณะนี้เริ่มลงสมาธิหนึ่ง สอง ตอนนี้กำลังเรียนสมาธิสามนะคะ ก็มันก็เป็นความรู้ที่แปลกใหม่ ด้วยความอยากรู้เรื่องนรกสวรรค์จึงทำให้รู้ว่าเขามีจริงอย่างนี้อย่างนี้ แต่ว่าถ้าเราอยากรู้ว่ามันจริงแค่ไหนด้วยตัวเองก็คือต้องปฏิบัติธรรมอย่างที่หลวงพ่อว่านะคะ ถ้าปฏิบัติธรรมถึงขั้นที่สามารถเห็นองค์พระ คิดว่าคงจะพิสูจน์ด้วยตัวเองได้ว่านรกเป็นอย่างไรสวรรค์เป็นอย่างไร ก็เป็นที่มาที่ว่าทำให้ป้าอยากรู้และอยากเรียนในเรื่องนี้ค่ะ การได้มาปฏิบัติธรรมกับ dou นี้นะคะ ก็มันได้ความสงบนะคะ ได้ความเย็น เหมือนกับว่าถ้าเราไปสวดมนต์คนเดียว ก็ได้กุศลเล็กน้อยตามตามสภาพของเรา แต่ถ้าเราได้สวดมนต์กับคนหมู่คณะ บุญมันก็มากกว่า เพราะว่ามีหลายๆคนนะคะ มีอานุภาพมากกว่า เช่นเดียวกันนะคะ มาปฏิบัติธรรมที่นี่ ป้าก็ได้ความสงบร่มเย็น ธรรมชาติก็ร่มรื่นนะคะ เหมือนหลวงพ่อว่าไม่เห็นอะไรก็นั่งแบบสบายๆเอาบุญนะคะ ก็ป้าก็ใช้วิธีนั้นด้วยธรรมชาติที่ร่มเย็นและก็สดชื่น ก็รู้สึกเย็นและสบาย ก็จะนำไปปฏิบัติต่อที่บ้านนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ถ้ายังไงท่านผู้ฟังผู้ชมทั้งหลาย ถ้าได้ฟังอยู่ก็เชิญชวนนะคะว่าอยากพิสูจน์ด้วยตัวเองก็ลอง dou นะคะ เรียนแบบสัมฤทธิบัตรก็ได้ค่ะ พิสูจน์ด้วยตัวเราเองด้วยการเรียนและก็ปฏิบัติจริง โดยปกติเราเรียนหนังสือเราจะไม่ได้ปฏิบัติจริงนักนะคะ แต่ว่าถ้าเราเรียน dou เราต้องปฏิบัติตามด้วย เราจึงจะพิสูจน์ได้ว่าผลการเรียนการปฏิบัติธรรมของเรานั้นไปถึงไหนนะคะ เชิญชวนท่านทุกคนนะคะ ลอง dou กับพวกเรา และก็ท่านจะได้พิสูจน์ในผลการปฏิบัติของตัวเองค่ะ
สวัสดีครับผมอิทธิเชษฐ์ปุญญพัฒน์ปัตตกรนะครับ ก็ได้มาร่วมปฏิบัติธรรมในโครงการนี้ เริ่มต้นด้วยบรรยากาศที่แสนสบาย ที่พักติดริมน้ำมีน้ำตกไหลเย็น และด้วยที่สัปปายะแบบนี้ก็ยิ่งทำให้ผลการปฏิบัติธรรมของเราดียิ่งยิ่งขึ้นไป และด้วยผลการปฏิบัติธรรม ที่ดีในครั้งนี้เราก็ได้นำมาถ่ายทอดประสบการณ์แก่เพื่อนที่ได้มาร่วมปฏิบัติธรรมด้วยกัน และยิ่งได้รับคำชี้แนะจากพระอาจารย์ ก็ยิ่งทำให้เรามีผลการปฏิบัติธรรมที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ทั้งพระอาจารย์เจ้าหน้าที่เป็นกันเองกับเรามาก ทำให้เราได้รู้สึกมาพักผ่อนมากกว่ามาปฏิบัติธรรม จึงอยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนได้มาร่วมปฏิบัติธรรม เพื่อร่วมกันสร้างบารมี ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อธรรมาพรอภิสนนะคะ ก็เป็นนักศึกษาใหม่ของ dou ค่ะ เพิ่งสมัครเมื่อปี ห้าสี่ นี่เองค่ะ ตอนแรกเนี่ยก็ยังไม่คิดอยากจะเรียน เพราะว่าเป็นคิดว่าเป็นวิชาที่ไกลตัว เราคงไม่มีเวลา นี่เพื่อนมาแนะนำก็เลยลองเรียนดูอะค่ะ ก็เริ่มเรียนวิชาของ จักรวาลวิทยาปโลกฎแห่งกรรม ก็ทำให้เข้าใจถึงเป้าหมายของชีวิตของการเกิดมาสร้างบารมีนะคะ สนุกมากกับการเรียน แล้วก็มาลงคอร์สสมาธิก็ก็ได้ประโยชน์ค่ะทำให้เรารู้ว่า ทำยังไงถึงจะนั่งสมาธิถึงจะก้าวหน้า แล้วก็มาปฏิบัติธรรมกับโครงการ dou เนี่ยดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าได้รู้จักเพื่อนๆได้ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันว่าเพราะแต่ละคนเนี่ยก็มีปัญหาอุปสรรคในการนั่งสมาธิ และพระอาจารย์ก็เมตตาแนะนำให้คำสอนที่แบบว่าลึกซึ้งแต่เข้าใจง่ายค่ะว่าทำยังไงสมาธิเราจะก้าวหน้า แล้วก็ให้คำแนะนำในการการนำธรรมะไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะอยากให้มา สมัครเรียนวิชา dou ค่ะ และมาร่วมโครงการปฏิบัติธรรมของ dou ค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาปฏิบัติธรรมร่วมกับ dou นะคะ แบบชอบมากค่ะบรรยากาศที่ดีแล้วก็รีแลกซ์คือทุกอย่างเป็นสัปปายะหมดเลยนะคะ เพื่อนๆก็เป็นกันเองได้รู้จักเพื่อนมากขึ้น ก็พระอาจารย์ก็ได้ให้คำแนะนำให้ให้คำสั่งสอนเมตตาให้ธรรมะที่ที่ละเอียด แล้วก็แต่เข้าใจง่าย แล้วก็ทำให้เรามีความสุขกับการนำธรรมะไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมปฏิบัติธรรมกับโครงการ dou ที่จะจัดนะคะ ซึ่งจะมีทุกภาคเรียนนะคะ เป็นช่วงเวลาสั้นๆสามวัน แต่ว่าได้คุ้มค่ามากเป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ ขอเชิญชวนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพัศพรสุขสว่างค่ะ ความรู้สึกที่ประทับใจกับการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ก็คือว่าทุกอย่างเป็นสัพยะหมด พระอาจารย์ท่านให้ความรู้ ธรรมะที่กระจ่าง แล้วก็ตลอดจนเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ก็ต้อนรับอย่างอบอุ่นทำให้เรามีความสบายใจ นั่งธรรมะก็ดียิ่งขึ้น อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกท่านที่ยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมนี้นะคะ อยากจะให้ลองมาสัมผัสดู มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ภายในของทุกท่าน เอามาแชร์ความคิดกันค่ะ แล้วก็คือตรงไหนที่ยังติดยังอะไรเราก็สามารถสอบถามพระอาจารย์ให้ความรู้ที่กระจ่างขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อรองศาสตราจารย์อรวรรณเคหาสุขเจริญนะคะ สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพค่ะ อยู่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ เอ่อได้มาเป็นนักศึกษาของ dou รหัสห้าห้านะคะ เอ่อ ชอบมากเลยค่ะ ทุกวิชาที่ลงนะคะ โดยเฉพาะพวกวิชาจักรวาลวิทยา ปรโลกวิทยา แล้วก็เรื่องกฎแห่งกรรมค่ะ ทำให้เราเนี่ยค่ะเข้าใจเรื่องโลกแล้วก็ชีวิตได้ดีมากขึ้นเยอะเลยนะคะทำให้เรารู้สึกว่าเราโชคดีมากเลยที่ว่าเราเกิดมาเป็นชาวพุทธแล้วได้มาศึกษา สิ่งที่เป็นพุทธศาสนาที่ลึกซึ้งได้ขนาดนี้ แล้วก็เป็นเหตุเป็นผลกันหมดเลย แล้วก็โดยเฉพาะชุดวิชาสมาธินะคะ มีทั้งหมด แปด ตัวด้วยกันนะคะ ตั้งแต่สมาธิหนึ่งจนถึงสมาธิแปด ตอนนี้เรียนถึงสมาธิสี่แล้ว รู้สึกว่าทำให้การนั่งสมาธิของเราเนี้ยก้าวหน้าไปเยอะมากเลย โดยที่เราได้รู้เป็น step step มาเรื่อยๆนะคะ เราก็เอาความรู้ตรงนั้นนะคะ มาประยุกต์ใช้กับการนั่งสมาธิของเรา ทำให้ก้าวหน้ามาก แล้ววันนี้ก็ช่วงนี้ก็ได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรมนะคะ ที่ทาง dou จัดขึ้นนะคะนะคะ เป็น Meditation for relexing your mind นะคะ ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆที่มาเนี่ยค่ะ พี่ๆน้องๆก็เป็น นักศึกษา dou หมดเลย เราก็พูดภาษาเดียวกันได้เลยนะคะ คุยกันเรื่องวิชาโน้นวิชานี้ สมาธินั้นสมาธินี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พระอาจารย์ก็สอนดีมากค่ะนะคะ พระอาจารย์ก็ให้ธรรมะได้ ในเรื่องของสมาธิ แล้วก็ให้ธรรมะได้ได้ให้ได้โดนใจพวกเรามากๆนะคะ ท่านก็นำนั่งสมาธิ ทำให้เราก็นั่งสมาธิได้ดีมากขึ้นนะคะ เป็นความก้าวหน้า เป็นการพัฒนาอย่างหนึ่ง ก็เลยอยากจะเชิญชวน เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่ยังไม่ได้ลง dou นะคะ ที่ไม่ได้ยังยังไม่ได้มาเรียน dou อะค่ะ ให้มาสมัครเรียนนะคะ รับรองค่ะจะรู้จักรู้โลกและชีวิตดีขึ้นนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่าเราเกิดมาชาตินี้ค่ะ คุ้มค่ะ ค่ะ ในโอกาสนี้ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญ กับทุกๆคนนะคะ
สำหรับวันนี้รายการ dou for you ก็หมดเวลาลงแล้ว เปลวและทีมงานขอเอาบุญในการปฏิบัติธรรม โครงการ Meditation for relexing your mind รุ่นที่ สอง ณ เพชรเจ็ดสาวน้อยรีสอร์ทมาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
เชิญมาเรียนรู้พุทธศาสตร์ ความจริงที่ไม่อาจหาที่ไหน เรียนรู้เป็นค่า